Dilip Madushanka เป็นเด็กหนุ่มจากเมืองคอตมาเลศรีลังกา ที่ต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 10 ขวบ เพื่อช่วยครอบครัวหาเลี้ยงชีพ เขาทำอาชีพขายดอกไม้ให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาในเส้นทางบนภูเขา โดยวิ่งไล่ตามรถบัสนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะขายดอกไม้ และด้วยเทคนิคการขายที่ไม่เหมือนใคร เขาได้วิ่งตามรถบัสคันเดิมๆที่ผ่านไปลัดเลาะไปตามป่าเขา เพื่อไปดักรอให้รถบัสคันเดิมได้เห็น เมื่อนักท่องเที่ยวบนรถบัสได้เห็น เขาครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งผ่านไปครั้งที่ 4 นักท่องเที่ยวชาวจีนก็รู้สึกประหลาดใจว่าทำไมผ่านไปตั้งหลายครั้ง แต่กลับเจอเด็กชายคนเดิมที่มายืนขายดอกไม้ และด้วยเหตุนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนจึงสั่งให้รถบัสหยุด และได้ลงไปเจอกับเดลีฟจากเด็กหนุ่มผู้ไม่ย่อท้อด้วยความทุ่มเทและรอยยิ้มที่ไม่มีวันหายไปจากใบหน้าของเดลิฟได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้ที่ได้บันทึกวิดีโอของเขา และได้แชร์บนสังคมออนไลน์ วิดีโอนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน โดยมีการรับชมมากกว่า 300 ล้านครั้งทำให้เขาได้รับความสนใจและโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์ทำให้ผู้คนทั้งโลกได้รู้จักกับเด็กหนุ่ม ผู้ที่มีรอยยิ้มส่งไปยังทั่วโลก หลังจากวิดีโอของเดลีฟกลายเป็นไวรัล เขาได้รับการสนับสนุนจากทั้งรัฐบาลศรีลังกา และองค์กรต่างๆ จากในประเทศและต่างประเทศ และหน่วยงานจากประเทศจีน ได้มอบเสื้อผ้ารองเท้าและโทรศัพท์เครื่องแรกให้กับเขา นอกจากนี้ยังมีการวางแผนที่จะให้เขาได้รับการศึกษาภาษาจีน และโอกาสการศึกษาด้านอื่น ๆ อีกด้วย เรื่องราวของ Dilip Madushanka สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ด้วยความพยายาม และรอยยิ้มที่สดใสของเขาทำให้ทั่วโลกได้รับแรงบันดาลใจ และเห็นคุณค่าของการต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เชื่อว่าหลายคนที่ได้เห็นคลิปของเด็กหนุ่มคนนี้ จะมีรอยยิ้มไปตามๆกัน หวังว่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนี้จะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวัง ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง และเชื่อว่าใครที่ได้ดูเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนี้ จะต้องมีรอยยิ้มไปตามๆกันนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูไปด้วยกันนะครับ